อะไหล่เดิมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าตัวสปริงตัวนี้นะครับ มันมันอ่อนนะครับ ไม่สามารถกดบูสต์ได้นะครับ พอใช้ไปนานๆเข้านะครับสปริงตัวนี้จะล้านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อบ้านมาแนะนำวิธีนะครับใส่บูชนะครับ พัดลมฮาตาริรุ่นกะโหลกเหล็กนะครับเพื่อนๆนะเป็นรุ่นกะโหลกเหล็ก นะครับอะไหล่เดิมก็จะเป็นดังนี้ครับเพื่อนๆจะมีฝาครอบ มีสปริงนะครับ แล้วก็ ตัวล็อกสักหลาดซับน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวบูชเลยนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับพ่อบ้านจะไม่ใส่อะไหล่สองตัวนี้นะครับ นะครับ เพราะว่านะครับสปริงตัวนี้นะครับ ดูแล้วก็อ่อนนะครับทำให้เกิดปัญหา ตัวบูชจะหลวมนะครับ นะครับทำให้เจอปัญหานี้บ่อยๆนะครับสำหรับพัดลมรุ่นนี้นะครับ รุ่นกะโหลกเหล็กนะครับ เสร็จแล้วก็จะแกนจะฝืดนะครับทำให้ปัญหา ฟิวขาดก็ตามมานะครับ วิธีการใส่บูชอันใหม่นะครับ เราก็ต้อง ทำความสะอาดตัวเบ้าก่อนนะครับเพื่อนๆนะอันนี้คือพ่อบ้านก็ทำความสะอาดมาก่อนแล้วนะครับ ก็จะเช็ดเอาคราบน้ำมันแล้วก็แซะเอา สักหลาดนะครับสักหลาดซับน้ำมันออกก่อนนะครับ จนสะอาดดีแล้วนะครับ เราก็เริ่มขั้นตอนการใส่บูชเลยครับเพื่อนๆอันนี้เป็นบูชอันใหม่นะครับ ใส่บูชลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ สักหลาดซับน้ำมันนะครับ วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็หยอดน้ำมันลงที่ สักหลาดเลยครับน้ำมันค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวสปริงนะครับ อันนี้ จะเป็นสปริงอันเก่านะครับเพื่อนๆนะตัว พัดลมฮาตาริตัวเดิมนะครับ ก็ใช้ทดแทนกันได้นะครับ วิธีการใส่นะครับก็จะมี ขอบนะครับ ขอบสังเกตตรงขอบนะครับ ขอบจะนูน นูนขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ ฝั่งที่นูนนะครับ จะหงายขึ้นด้านบนนะครับ ครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ฝาครอบเข้าไปเลยครับ จะมีขาล็อกนะครับ จะมีเดือยล็อกนะครับสี่ด้านนะครับ ฝาครอบนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับ ทีนี้พ่อบ้านจะมีอุปกรณ์พิเศษในการใส่บูชนะครับ ก็เป็น ตัวน็อตนะครับ ขนาด เอ็ม แปด นะครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับเพื่อนๆนะ น็อตตัวผู้น็อตตัวเมียแล้วก็แหวนนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ลงไปที่ รูที่บูชนะครับเพื่อนๆนะ จัด ให้ตัวเดือยลงรูพอดีนะครับ น็อตตัวผู้นะครับจะล็อกตัว บูชนะครับไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ น็อตตัวเมียนะครับขันที่ตรงนี้เลยครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราใช้ประแจเบอร์สิบสามล็อกฝั่งนี้เอาไว้นะครับไม่ให้หมุนนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้พ่อบ้านไม่มีตัวบล็อกเบอร์สิบสามนะครับก็ใช้เบอร์สิบสี่แทนกันได้นะครับเราใช้วิธีขันฝั่งนี้นะครับเพื่อนฝั่งที่มีแหวนนะครับ ขันพอตึงมือนะครับเพื่อนนะ อ่า บังไหมครับเพื่อน นี่ครับตึงมือแล้วครับเสร็จแล้วก็ ตัวฝาครอบนะครับจะแนบกับตัวกะโหลกเหล็กพอดีนะครับ นี่ครับวิธีพิเศษนะครับ ถ้าไม่ใช้ตัวน็อตนะครับเพื่อช่วยดันตัวฝาครอบเข้าไปนะครับตัวฝาครอบไม่ไม่แนบสนิทก็จะเป็นปัญหาว่าตัวสปริงไม่สามารถกดที่บูชได้นะครับ ก็อาจจะเกิดปัญหา เดิมตามมานะครับก็คือตัวบูชจะหลวมนะครับ อันนี้คือ ตัวน็อตจะ ดันฝาเข้าไปจนแนบติดกับตัวกะโหลกเหล็กแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มขั้นตอนการ ล็อกฝาครอบเลยครับ แล้วก็ใช้ คีมนะครับดัดมา เพื่อล็อก ตัวฝาครอบนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ค้อนนะครับ ตอกเพื่อล็อกฝาครอบนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกฝั่งตรงข้ามก่อนครับ ฝั่งนี้ครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลาย น็อตเลยครับ นี่ครับ ตัวบูชนะครับจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการประกอบตัวบูชนะครับเข้ากับตัวเบ้านะครับ ซึ่งเป็นพัดลมรุ่นกระโหลกเหล็กของยี่ห้อฮาตารินะครับ ซึ่งดูแล้วก็แน่นหนาดีนะครับ ไม่โยกไม่โคลงนะครับ นะครับ ซึ่งการติดตั้งก็ติดตั้งด้วยอุปกรณ์พิเศษนะครับ ซึ่งพ่อบ้านได้ ดี ไอ วาย ขึ้นนะครับ ไม่ไม่เชิงว่า ดี ไอ วาย แต่ต้องหามาเป็นพิเศษนะครับ ถ้าไม่ติดตั้งแบบนี้ตัวฝาครอบอาจจะไม่แน่นนะครับทำให้เกิดปัญหาตัวบูชหลวมได้นะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านพาซ่อมขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ